ตาเว็นแยงตา เวลาห้าหกโมงแลงงัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางและยุงในคอ มาพอกับบรรยากาศหนาวๆลมหนาวๆทุกคนเนาะ ซึ่งมื้อนี้กะ อ่า ปีนี้เนาะเออ ปีนี้ก็สิได้เฮ็ดนา นาปังทุกคนเนาะเออเฮ็ดนาปังเนาะ กะเมื่อกี้นี่กะแม่ของเฮากับพ่อของเฮาเนาะให้กับเจ้าจ้างไถนาทุกคนเนาะจ้าง อ่าคาดเนาะเออคาดนาไถนาเพราะว่าสิเตรียมเฮ็ดนาปังกันแล้วเนาะก็คือไถ ไถหว่านกาซื่อเด้อทุกคนเนาะไถหว่านข้าวซื่อๆอันนี้เฮ็ดตากานะเออ อันนี้จะเป็นบ่อเฮ็ดตากาทุกคน นี่การสีดำแท้กับแถวนี้แหละแถวนี้จึงดำแท้ทุกคน หน้าเฮากับบ่ได้หลายเนาะเออนี่แหละหน้าตีนบ้าน บ่ได้หลายปานใด
ร้านนี่คือว่าขี้ต้มบ่
ขี้ต้มติดตา
เป้าจังมึนบ่เคย
ไม่ให้หยังช่วยหือ หือ
จึงเร่เข้ามาขายเองเมามาน้ำตา
ตาเว็นแยงตา เวลาห้าหกโมงแลงงัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางและยุงในคอ ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไร่ยุงในตรอกขายแรงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมพาม่วนใจ จำป่นปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานทักทายสวัสดียามแลงเด้อค่ะ นี่เปิดคลิปมากับฟังเพลงเลยเนาะ ฟังเพลงตะเวนแยงตา <laughs> cover เนาะ cover เพลงตะเวนแยงตาทุกคนเนาะเพลงของพ่อปูศรีวิไลเนาะเออนี่แหละ เอาบรรยากาศก็ได้ เข้ากับบรรยากาศเลยทุกคนเพลงที่ฮ้องกี้เนาะตะเวนแยงตา เวลาห้าหกโมงแลงทุกคนแต่ว่าตอนนี้สี่โมงแล้วนะเออเพราะว่าค่ำไวทุกคนเข้าช่วงฤดูหนาวนี่มันสิค่ำไวเนาะเออ เอาหมู่นี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเออ นี่แหละมาพอกับบรรยากาศหนาวๆลมหนาวๆทุกคนเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็ อ่าปีนี้เนาะเออ ปีนี้ก็สิได้เฮ็ดนา นาปังทุกคนเนาะเออเฮ็ดนาปังเนาะ ค่ะเมื่อกี้นี่กะแม่ของเฮากับพ่อของเฮาเนาะให้กับเจ้าจ้างไถนาทุกคนเนาะจ้าง อ่าคาดเนาะเออคาดนาไถนาเพราะว่าสิเตรียมเฮ็ดนาปังกันแล้วเนาะพุ่นน่ะทางพุ่นเขาเจ้าก็พากันเฮ็ดนาปังคือกันทุกคนทางพุ่นนะ ทางนี้ เตรียมเฮ็ดนาปังเลยเนาะส่วนทางพี่ก็เฮ็ดคือกันทุกคน นี่แหละพ่อของเฮาก็กำลังปานคันนาเนาะ นี่ ก็ให้กับเจ้าไถนี่ ไถเฮ็ดตากาเนาะเออก็บ่ได้ไถหมดทุกคน เพราะว่าเฮาสิไถตากาก่อนเนาะ ข้าวก็ยังบ่ทันได้ไปแช่เทื่อเนาะนี่แหละน่าจะ ปาน อ่าคันนาไว้เนาะหลังจากข้าวแตกหน่อพุ่นแหละจึงเอามาหว่านทุกคนนี่แหละตอนนี้พ่อของเฮากับแม่ของเฮากำลังปาน นี่ นี่ทุกคนบ่อนที่เฮาจะมาปลูก ปลูกข้าว เอ้ยังแม่ มีเกิบบอกอ่ะ มีมีเกิบบอกอีบ่ะ อืม เอาเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยแม่เขากันเนาะ กำลัง อ่าเฮ็ดให้ขี้ดินเนาะที่ไถกินนี้ให้มัน เป็นก้อนน้อยๆทุกคนนี่ มันไถแต่พุ่นเนาะแต่พุ่นฮอตพี อันนี้ก็น่าจะคาดเองละน่าจะคาดแน่ คาดรถแน่เนาะแต่ว่า คาดรถมันก็ยังเป็นก้อนใหญ่อยู่ ก็เลยนี่แหละเอาไม้เนาะ เอาไม้กับเอาเหล็ก มามาให้มันแบบละเอียดขึ้นกว่าเก่าอ่ะทุกคน ปะเดี๋ยวเราจะไปเอาเกือบโบกเนาะ เอาเกือบโบกแล้วก็สิไป เบิ่งแม่เฮาเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ดช่วยเรานำ อืม เนี่ยทุกคนเข้าช่วงฤดูกาล เฮ็ดนาแล้วเนาะหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเนาะเออหน้าปีเราก็บ่ได้เฮ็ดนะหน้าปี แต่ว่าเรามาเฮ็ดนาปังแทนเนาะเพราะว่านาปีบ่ได้เข้าทุกคนเฮ็ดแต่เทื่อนี่สิบ่ได้เข้าเลยนะ มีแต่รูปเนาะ เอาปีนี้ก็ถือว่า เฮ็ดนาปังเด้อนาปีบ่ได้เฮ็ดทุกคนเฮ็ดนาปังเนาะ นี่ บรรยากาศ ทุ่งนาทุกคน ทางพูนก็ได้ พ่อของเฮาแม่ของเฮาเนาะกำลัง เอาวันเล็กมาคาดเนาะ แต่ว่าคาดรถอยู่แล้วทุกคนแต่ว่ามันยังบ่ทันละเอียด ก็เลยเอาเหล็กเอาหยังเนาะมาคาด เฮ็ดให้มันแบบเป็นก้อนน้อยๆอ่ะทุกคน คาดขี้ดินที่เราจะมา หว่านข้าวเนาะเฮ็ดตะกร้าทุกคน นี่ โอ้ พอแล้ว โอ้ไทยหมดแล้วบ่แม่ ไทยแต่แถวนี้มันบ่
อืม
อืม
ให้บ้านเขา
ไทยหว่านข้าวซื่อ
หวังข้า
นี่ทุกคน ไว้ไทยไทยหว่านกาเนาะ
ทันไทยล้ำทันไทยไทยบ้านก่อน
อืม
แนมไรบ้านก่อน
เอาทุกคนนี่แหละ
ชกจะไทยมือ
อืม เอานี่ก็คือไทยไทยหว่านกาเสร็จแล้วทุกคนเนาะ
เข้างามเป็นไทยก็ได้
ไทยหว่านข้าวซื่อ
ตะกร้า
อันนี้เฮ็ดตะกานะเออ
น้องจ้า
อันนี้จะเป็นบ่อเฮ็ดตะกาทุกคน นี่การสีดำเทกับแถวนี้แหละแถวนี้จึงดำแท้ทุกคน หน้าเฮากับบ่ได้หลายเนาะเออนี่แหละหน้าตีนบ้าน บ่ได้หลายปานใด เอา ก็เจ้าบ่ได้คานให้บ่แม่
ข้าวนะ
อ๋อ
มาที่เฮ็ดทั้งทีมามามันโคแล้วไทยยับลงพอพุทธอีก
อ๋อ
มันเฮ็ดบ่ไรอยู่ดู
เฮ็ดบ่ได้เนาะมันโคโพดบ่มีน้ำ อืมก็เลยเฮ็ดแถวนี้แทน เอาเนี่ยทุกคน นี่แหละก่อนสิ
แห่งอันเดียวไทย
ได้กินข้าวเนาะ
คือใช้ตะกา
นี่ขั้นตอนแต่ละครั้ง ที่ปลูกข้าวกันเลย ต้องได้ไถต้องได้ เฮ็ดตะกร้าเนาะเออเฮ็ดตะกร้าเอาไว้บอนปลูกข้าวบอนปลูกกาทุกคน
ทานแห่ ขอ ทาง หน้า
อืม ไปเดี๋ยวเราสิมาช่วย
ทางอะไรนี่
พ่อกับแม่เฮากัน
หน้าเข้าแท้บ้าน
เออ
เป๊ะ
ละเอียดเลยทุกคนละเอียดคักเลย
เรียนนั่นนี่ โอ้
ตะเว็นแยงตา เวลาห้าหกโมงแลงวัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้าม่วนใจ จำป่นปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอม่อมแลง จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแหงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไล่ทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย แฮง ตะเว็นแยงตา
มาเลี้ยวมาเลี้ยว
คิดฮอด
ไม่เห็นอย่างสวย บะไม่เห็นอย่างสวยหือ อือ แม่มีคนไม่เห็นสวยแล้ว <laughs> เป็นยังไงแม่รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงแม่
ใช้มาเฮ็ดช่วยเลย
บักปื๊ด <laughs> แม่เขาคือเอาขาออกไปเลยแม่พวกนี้โอ้ยเกือบโบ อนุญาตนะทุกคนป๊าด ตัวนี้อย่าเลี้ยวเลยบาทนี่ เอาเอาปื๊ดดึงช่วยแน่ ปื๊ดช่วยแน่ นี่นะ
โอ้โหเลยนะบอกเกิดมันซ้ำแล้วก็ละอายเมื่อกี้
บรู้อย่างเลยไอ้ปื๊ดนี่
อยู่ที่ไหนกันนะ เบิ่งอยู่มันก็
หูจะกินข้าวอ่ะปื๊ดฮะ
ตรงที่จะพึดแต่เบิ่ง จะพึดมึงมันพอโทรทัศน์นะแต่ว่า มาแล้วเห็นมึง
ทุกคนนี่แหละ <coughs> วันนี้ก็ถือว่า เฮ็ดจำนี้เนาะเอาประมาณนี้บ่แม่ บ่เอาฮอดพุ่นเนาะ
มันมีหนัก
เออบ่มีน้ำทุกคน น้ำบ่ฮอดก็เลยบ่ได้เอาฮอดพี่นะ
ร้อนก่อน
นี่แถวนี้แหละเอาไว้ดำเอา นี่แหละทุกคนตะกาเนาะเอาซ้ำนี้แหละ เออ เอา ถือว่าหน้าปีบ่ได้เฮ็ดทุกคนรอเฮ็ดหน้าปังอย่างเดียว <laughs> คิดว่าสิได้หลายอยู่บ่แม่
พวกแหล่
<laughs> จักเลยเรา <laughs> อืมเนาะ
ได้เห็นได้เนาะนาเชง
เนาะน้าเซงเนาะน้าเซงน้าปังน่าจะได้หลายกว่าหน้าปีละ
คิดว่า
อืมเอาเนี่ยทุกคน มื้อได้สิหวานข้าวไหม
ถ้าเข้าให้เอาลงเซน
อืม
อุ่นมาหือละ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแล้วเนาะอืมเอา
พอมึงเอาลงเซนคือเตะเลย
ทุกคน
ต้องทำมึงทำมาคน
นี่แหละ พอดีตอนนี้ก็คือเอาเอาข้าวไปแช่น้ำทุกคนเนาะเพื่อให้มันแตกหน่อเนาะคันมื้อใดมันแตกหน่อพุ่นแหละจึง
แตงไว้
เอามาหว่านทุกคน เออเอามาหว่านอยู่หม่องนี้นะ
มันได้สีเถอะนะมันได้สีเถอะ
เอา <laughs> สมสื่อเนาะสื่อปื๊ด ปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอาทุกคนประมาณนี้จ้าเดี๋ยวเราขึ้นเทิงก่อนมานี่เออนี่แหละ
อืมท้องเอา
เรียบร้อยแล้วจ้าเห็ดตะกานะคะ คนนี้เห็ดค่ะ
เป็นแต่ตานี่คือว่าขี้ต้มบะ
ขี้ต้มติดตา
ป้าจังมึนบ่ขึ้น คือว่า
เดี๋ยวยังนะ เนื้อรับตา คือขี้ต้มติดตาสปอมื่นมาขึ้นคือไทยขี้ต้มติดตา
มึนไม่ได้แต่มึงหันอยู่ คือว่านักอยู่ในตา
ปะบัดนี้ นักตาเนาะที่แท้ขี้ต้มติดตา ปะทุกคนบัดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยบัดนี้ขึ้นก่อนบัดนี้ ขี้ต้มติดบัดนี้ มีป่าอยู่บ่เนาะ